สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี จะเรียกว่า Let's Talk ดี หรือจะเรียกว่า Watch Talk ดี แต่ SSC ก็ยังเป็นช่องเดิม SSC เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะฮะเช่าเซินเฉินก็คือชื่อของผม ชื่อจีนนะฮะ ตั้งโดยเพื่อนของผม เป็นชื่อแรกที่ใช้ใน Facebook ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่รู้จะตั้งว่า Watch Talk หรือจะตั้งว่า Let's Talk ก็เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือมีเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย มีเพื่อนมาหาผมนะฮะเพื่อนที่ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนที่เล่นนาฬิกาด้วยกันมานะฮะเราเคยเจอกันบ้างในบางโอกาส แต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกันลึกซึ้งนะฮะ วันนี้เขาก็มาเยี่ยมเยียนผมที่ร้านกาแฟของผมเนี่ยแหละครับ เราก็คุยกันสัพเพเหระเรื่องนาฬิกานะฮะผมก็มีการคุยกับให้เพื่อนๆฟังว่า เก็บนาฬิกาอะไรอะไรอะไรมายังไงนะฮะก็คุยกันสนุกสนาน เอานาฬิกาเข้ามาให้ผมดู ผมก็เอานาฬิกาผมให้เขาดูดูกันวิจารณ์กันไป ทาบกันไปทาบกันมาโอ้ยมีความสุขมาก ก่อนไปเนี่ยน้องก็บอกผมว่า ขอบคุณมากนะพี่เล็กที่ให้เรามาเยี่ยมในวันนี้ ผมบอกกับน้องเข้าไปว่าในทางตรงกันข้ามต้องขอบคุณด้วยซ้ำไปที่มาเยี่ยมผม เพราะการที่ผม ทำร้านกาแฟขึ้นมา ในร้านกาแฟมีร้านนาฬิกาอยู่ข้างใน มันคือความฝัน ความฝันอะไรฮะ มันคือความฝันของผมตั้งแต่สมัยผมเริ่มเล่นนาฬิกาใหม่ๆ ก็คือมีสถานที่ที่ เพื่อนๆสามารถมานั่งกันได้ นั่งแล้ว ก็คุยกันเรื่องนาฬิกา คุยกันยาวๆ ไม่ไล่ไม่เลิก ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีความเครียด ว่าเขาจะมาไล่ ไม่มีความเครียดว่าเรามาในจุดที่มันแปลกๆ คนจะมองเราแปลกๆ เอานาฬิกามาโชว์นู่นโชว์นี่สำหรับผมแล้วที่แห่งนี้มันคือ ความฝันของผม แล้วพอผมตั้งมันขึ้นมา สิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือว่าเพื่อนๆมานั่งถ้ามีเวลาเนี่ยก็มาที่ร้าน นั่งคุยกับผม เราก็คุยกันจะคุยกันเรื่องนาฬิกาเฉยๆก็ได้ จะเอานาฬิกามาอวดกันก็ได้ จะคุยกันเรื่องอนาคตของแวดวงนาฬิกาก็ได้ หรือแม้กระทั่ง มาคุยเรื่องสัพเพเหระ อัปเดตสารทุกข์สุขดิบ ช่วงยุคปัจจุบันก็ได้ นี่คือสาเหตุที่ผมทำร้านกาแฟขึ้นมาณตอนนี้ ซึ่งผม ออกคลิปไปว่า เปิดร้านกาแฟดีไหมเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็แค่คิดนะว่าเปิดร้านกาแฟก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ไม่ได้คิดจะไปทำกำไรอะไรกับมัน นั้น ผมทำมันก็เลยกลายว่ามันทำร้านกาแฟที่มันไม่เครียด แต่ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่านอกจากไม่เครียดแล้วมันจะมีความสุขเพิ่มเติม จะมีความสุขตามหลัง แล้วถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆเอานาฬิกามาเพื่อนๆนั่งคุยกับผมนั่งคุยกันได้เลยยาวๆถ้าคุณว่างผมว่าง มันก็จะกลายเป็นว่า สถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่คนรักคนชอบนาฬิกามาเจอกันนะถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่รักที่ชอบนาฬิกาแล้วก็อยากมีพื้นที่ที่นั่งคุยนาฬิกาอยากจะอวดนาฬิกาแล้วไม่แลดูเป็นบุคคลประหลาด สำหรับคนรอบข้างก็ลองมาที่ร้านกาแฟของผมดูนะฮะ ผมส่วนใหญ่จะอยู่วันเสาร์แน่นอนก็ไม่ใช่อยู่ทุกเสาร์เพราะบางเสาร์ผมก็ติดภาระไปเที่ยวบ้างไปทำงานบ้างนะฮะแต่ถ้าผมอยู่เราก็คุยกันได้ยาวๆนะอย่าง ตอนเช้านี้ น้องสองคนมากันตั้งแต่ 9 โมงนิดๆนะเราคุยกันถึง 11 โมงครึ่ง ก็คุยกันยาวนานพอสมควรนะฮะแล้วเราก็ก่อนจากเราก็คุยกันไว้ว่าครั้งหน้าถ้าน้องๆมาเยี่ยมผมอีกก็จะ เอานาฬิกาในแนวที่เราชื่นชอบร่วมกัน มาป้ายยามาอวดซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ นั้นก็ เป็นการเจอพูดคุยสนทนาที่ มีความสุข แล้วก็น่าตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าผมก็โดนป้ายยา กลายเป็นว่ามีนาฬิกาหลายเรือนที่ตอนนี้ก็กลายเป็นอยู่ใน wish list ของผมเลยนะครับ นั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะดูนาฬิกาอยากจะคุยนาฬิกาไม่รู้จะไปคุยกับใคร วันเสาร์ถ้าว่างก็เรียนเชิญที่ Blue Coffee at สาธุประดิษฐ์นะครับลอง search ดูได้จากใน Google Map ได้เลยนะฮะ Blue Coffee at สาธุประดิษฐ์นะฮะที่นี่ก็มีกาแฟดีๆ บรรยากาศดีๆแล้วก็มีคนรักนาฬิกาอย่างผมนั่งเป็นประจำการคุยกับเพื่อนๆได้นะครับนั้นตอนนี้เรียกว่า Watch Talk ดีหรือจะเรียกว่า Let's Talk ดี <laughs> ผมจะตั้งเป็นเครื่องหมายคำถามตั้งแต่หัวข้อเรื่องเลยว่านี่มัน Let's Talk หรือมัน Watch Talk กว่า <laughs> เอาเป็นว่า ก็ ค่อนข้างตามใจตัวเองไปหน่อยนะครับคลิปนี้แต่ก็พูดคุยให้เพื่อนๆฟังขำๆนะเพื่อนๆหลายคนบอกว่าชอบฟังคลิปของผมตอนขับรถไปทำงานนะก็อยากให้พูดยาวหน่อยเพราะปกติพูดสั้นแป๊บเดียวยังไม่ทันถึงที่ทำงานเลยก็จบแล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกขยันทำคลิปเกินไปมุกมันจะตันเร็ว <laughs> นี่ผมทำ Let's Talk มาแป๊บเดียวนี่ก็ปาไปหลายตอนแล้วนะก็เริ่มนึกไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไรแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะคุยอะไรให้ผมคุยเรื่องอะไรอย่าง Let's Talk เนี่ย จะเป็นอะไรที่ พูดตามใจละถ้าผมพอมีข้อมูลผมก็มาพูดนะ ก็อยากฟังอะไรก็ลองดูฮะ ไม่ได้มีความรู้อะไรนะฮะก็อาจจะฟังเพลินๆก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้เลยชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ